Luxe Living วันนี้ครับ จะขอพามาทัวร์ดูห้อง Built-in ในฝันของคุณผู้หญิงหลาย ๆ คน นั่นก็คือห้อง Walk-in Closet นั่นเองครับ ซึ่งห้อง Walk-in Closet เนี่ยจะเป็นห้องแต่งตัวสวย ๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุด เพราะว่าสามารถปรับเปลี่ยนให้ลงตัวได้กับทุกขนาดและ layout ของพื้นที่ภายในบ้านเลยครับ ซึ่งก็จะเป็นข้อได้เปรียบที่แตกต่างจากเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นตู้เสื้อผ้าสำเร็จรูปทั่วไปครับ ที่สำคัญมีฟังก์ชันภายในให้เลือกมากมายหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องโล่งสำหรับใส่เสื้อผ้าชุดสั้น เดรสยาว ตู้เก็บของราวแขวนเสื้อ ลิ้นชักถาดใส่เครื่องประดับ ตู้เก็บรองเท้าและกระเป๋า ซึ่งคุณจะสามารถเลือกออกแบบให้ match กับไลฟ์สไตล์และการแต่งตัว รวมถึงการใช้งานของคุณได้ด้วยครับ มาที่ห้องแรกกันก่อนเลยครับ เซตนี้นะครับจะยังไม่ใช่เซต walk-in closet แบบ 100% นะครับ แต่จะเป็นการนำเอาตู้เสื้อผ้า ทั้งบานเปิดและก็บานเลื่อนเนี่ยมาจัดเรียงกัน รวมไปถึงตู้เข้ามุม ซึ่งมีฟังก์ชันในการสามารถใช้งานแขวนเสื้อผ้าหรือเก็บข้าวของได้เหมือนกันนะครับ ความต่อเนื่องก็ยังสามารถต่อได้ระหว่างตู้บานเปิด และก็ตัวตู้บานเลื่อนนะครับ ซึ่งหน้าบานเลื่อนเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็น soft close ด้วยนะครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่สามารถใส่เข้าไปได้ในตู้ walk-in นะครับก็คือชั้นวางรองเท้านะครับ ซึ่งสามารถใส่ชั้นรองเท้าได้มากสุดถึง 9 ชั้น ใส่รองเท้าได้สูงสุดถึง 50 คู่เลยทีเดียวครับ ห้องนี้นะครับก็จะเป็นเซต walk-in closet ที่ชื่อว่า Pano Series นะครับ ซึ่งจุดเด่นสำคัญก็คือจะเป็นลักษณะของ walk-in closet ที่ไม่มีเสาแล้วก็ไม่มี partition กั้นกลางนะครับ สามารถใช้ฟังก์ชันได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะเป็นฟังก์ชันที่เป็นลักษณะของการแขวนทั้งหมดนะครับ และที่สำคัญครับ ตัววัสดุฝาหลังเนี่ยก็สามารถเลือกเอาวัสดุจากห้อง Design Studio มาเลือกใช้ได้ หรือว่าจะเลือกตัวฝาหลังที่เป็นกระจกเงา มาทำหน้าที่แทนโต๊ะแป้ง โต๊ะแต่งหน้า ก็สามารถใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปกรุกระจกบ้านของคุณลูกค้าเองอีกทีนะครับสำหรับเซต Pano Series ตัวนี้นะครับก็จะสามารถต่อได้หลาย ๆ Layout ทั้ง Layout ที่เป็นตัว I ยาว ๆ แบบนี้ หรือว่าที่เป็นตัว L แบบเข้ามุม แล้วก็ที่เป็นลักษณะตัว U โดยมี Island อยู่ตรงกลางก็สามารถต่อเป็น Layout แบบนั้นได้ครับ และสำหรับใครนะครับที่ก็อาจจะยังกังวลอยู่ว่าบ้านหรือคอนโดของตัวเองเนี่ยนะครับมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเล็ก จะสามารถทำเซต Walk-in Closet ได้หรือเปล่า ก็ตามที่เห็นนี้เลยนะครับ เพียงแค่มีหน้ากว้างอย่างน้อย1.20 เมตรแล้วก็มีพื้นที่สำหรับใช้งานแค่ประมาณ 60-80 เซนนะครับ ก็จะสามารถมีเซต Walk-in สวยๆ แบบนี้ได้แล้วนะครับ ซึ่งเซต Walk-in ตัวนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นอยู่ที่ราวแขวน มันสามารถทำได้ยาวต่อเนื่องถึง 3 เมตร โดยที่ไม่มีตั้งแบ่งหรือโครงสร้างอะไรมาขวางกั้นเลยนะครับ สามารถหยิบใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็มีความแข็งแรงมากนะครับ ไม่มีแอ่นตัวเลย เราสามารถเลือกใส่ฟังก์ชันตู้ที่เป็นตู้ลิ้นชักแขวน ราวแขวน แล้วก็ทางด้านบนเนี่ยก็ยังสามารถใส่เป็นตู้บานเปิดนะครับ เพื่อให้สามารถใช้งานได้เต็มพื้นที่การใช้งานตั้งแต่พื้นจรดฝ้าเลยครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันที่เป็นราวแขวน 2 ชั้นทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแขวนเสื้อผ้า จุเสื้อผ้าได้อย่างจุใจเลยครับ ส่วนห้องนี้นะครับก็จะเป็น Walk-in Closet ซีรีส์เดียวกันกับห้องเมื่อสักครู่นี้ครับ เพียงแต่ว่าเราได้ทำการลองเปลี่ยนวัสดุ ซึ่งก็จะทำให้ feeling ในการตกแต่งเปลี่ยนไปด้วย แล้วก็เพิ่มความหรูหรา luxury ด้วยกระจกเงาทองนะครับ จะมีจุดเด่นในเรื่องของราวแขวน ซึ่งสามารถทำได้ยาวสุดถึง 3 เมตร ยังสามารถรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะครับ มีความแข็งแรงไม่แอ่นตัว ถึงแม้จะแขวนเสื้อผ้าจนเต็มราวนะครับ ตัวหน้าลิ้นชักสามารถเลือกได้เป็นกระจกเงาเทากระจกเงาทองนะครับ ซึ่งอย่างห้องเมื่อสักครู่นี้จะเป็นกระจกสีเงาเทา ก็จะได้ลุคที่เป็นขรึมๆดูผู้ชายหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกระจกเงาทองแบบนี้ก็จะได้ลุคที่แบบเป็นดูเป็นคุณผู้หญิงมากขึ้น อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับห้องนี้ครับ นั่นก็คือส่วนของหน้าบานอย่างที่ Zelection Built-in ของเราเรียกว่า Fabric Glass นะครับ ใช้ลักษณะของทองคำจริงๆมา scratch ให้เกิดการหลุดล่อน ก็จะได้ลุคที่ดูทั้ง Luxury แล้วก็ดูดิบๆ ไปด้วยในตัวครับกรอบอลูมิเนียมทั้งหมดของ Zelection Built-in เนี่ยจะผ่านการชุบสีด้วยกระบวนการที่เรียกว่า Anodize ซึ่งจะทำให้ตัวกรอบเส้นอลูมิเนียมเนี่ยผิวเนี่ยจะเรียบเนียน แล้วก็สีเนี่ยจะมีความมันวาวสวยงามมากกว่าปกติครับ แล้วก็ยังมีอีก item หนึ่งที่น่าสนใจ น่าจะถูกใจคุณผู้หญิงมากๆ นั่นก็คือตัวโต๊ะแป้งนะครับ ซึ่งตัวโต๊ะแป้งนี้เราก็จะมีไฟติดมาให้ด้วย สามารถใช้ในการแต่งหน้าได้เลยนะครับ สวยงาม จะเห็นว่าแม้แต่ในพื้นที่ขนาดเล็กๆ ขนาดนี้ก็ยังสามารถสร้างความ luxury ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Walk-in หลากหลายสไตล์ที่พามาให้ดูกันใน EP นี้นะครับ หวังว่าจะถูกใจกันบ้างนะครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังสนใจในงาน Built-in หรือกำลังมองหาผู้ช่วยในการออกแบบตกแต่งภายในอยู่แล้ว แล้วก็สามารถติดต่อเรามาได้ที่ Zelection Built-in ตามหมายเลขด้านล่างนี้เลยครับ